สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มาทำพะโล้แห้งทานกันค่ะ ทำง่ายแต่อร่อยมาก เริ่มจากต้มไข่ก่อน ใช้ไข่ตามชอบค่ะ วันนี้ต้มสิบฟอง ถ้าเป็นไข่ที่เราเอาออกจากตู้เย็น เราจะต้องต้มไข่ด้วยไฟอ่อนก่อน แล้วค่อยเพิ่มไฟขึ้นเป็นระดับระดับ ไข่จะได้ไม่แตก ต้มให้สุกประมาณสิบนาทีค่ะ แล้วก็ปอกเปลือกออกค่ะ แล้วก็ใครที่ต้องการไข่ขาวที่เหนียวแข็ง เราก็เอาตากลมก่อนค่ะ ตากไว้ประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง พอทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ไข่ขาวที่เหนียวขึ้น แล้วก็ตอนที่เราตากคอยดูไข่หน่อยนะคะ อย่าให้ผิวเขาแห้งติดกัน ไม่งั้นจะเป็นแผล คอยขยับจับแยกค่ะ เราจะใส่เต้าหู้ด้วยนะคะ วันนี้ใช้เป็นเต้าหู้พวง พวงนี้ก็มีประมาณสามสิบก้อน ใช้หมดเลยค่ะ ไม่เยอะหรอก เพราะว่าเดี๋ยวพอยุบแล้วก็เหลือนิดเดียว เอามาล้างน้ำก่อน ล้างเอาคราบน้ำมัน คราบฝุ่นออกค่ะ ตอนล้างเราก็ขยำเบาๆ ล้างสักสองครั้งค่ะ เสร็จแล้วเราก็บีบน้ำออกให้แห้ง ตอนบีบน้ำออกให้บีบเบาๆ ไม่งั้นจะแตก เนื้อเต้าหู้ข้างในก็จะทะลักออกมาค่ะ อันนี้เสร็จแล้วเราก็พักไว้ก่อน มาทำเนื้อหมูกันค่ะ เนื้อหมูที่จะใช้วันนี้เป็นหมูสามชั้น เราจะใช้ตรงส่วนไหนก็ได้นะคะที่เราชอบ เนื้อตรงหัวไหล่ก็ดีค่ะ จะมีไขมันปนกับพังผืด ตุ๋นแล้วก็จะนุ่มอร่อยดี หรือจะเป็นขาหมูเลาะเนื้อก็ได้ ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ วันนี้ใช้หมูสามชั้นหนึ่งกิโลกรัม หั่นให้เป็นชิ้น ชิ้นใหญ่หน่อยค่ะ เดี๋ยวต้มแล้วก็จะหดลดลง เหลือประมาณสองในสามส่วนนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักไว้ค่ะ เสร็จแล้วก็ทีนี้ก็มาโขลกรากผักชี กระเทียมพริกไทย ใช้รากผักชี สองสาม ราก อันนี้รากใหญ่ก็ใช้หนึ่งรากค่ะ แล้วก็กระเทียมใช้ประมาณสิบกลีบ ถ้าเป็นกระเทียมไทยก็ใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็พริกไทยวันนี้เป็นพริกไทยป่นนะคะ ใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าเป็นพริกไทยเม็ดก็ใช้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เอาทุกอย่างมาโขลกนะคะ รากผักชีเราก็หั่นก่อนค่ะ เราไม่ต้องเติมเกลือนะคะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็ตั้งกระทะเลยค่ะ ใช้หม้อหรือกระทะก็ได้นะคะ แต่ใช้ใบใหญ่หน่อย เติมน้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เอาสามเกลอลงเจียว ผัดสามเกลอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ได้แล้วเราเอาอบเชยค่ะ ใช้สองแท่ง แล้วก็โป๊ยกั๊กประมาณ สามถึงสี่ ดอกค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผงพะโล้ ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดกับสามเกลอค่ะ ตอนนี้ผัดให้หอมเลยนะคะ หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ถ้าชอบหวานมากเพิ่มได้ค่ะ ตอนนี้ก็ผัดให้น้ำตาลละลาย ให้น้ำตาลไหม้เกรียมซะหน่อยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอม แต่ระวังอย่าให้ไหม้เกินจะขมค่ะ เครื่องเทศเราก็จะไหม้ไปด้วย เอาแค่เกรียมเกือบจะไหม้ก็พอนะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน คนเข้ากันดีแล้วเราเอาเนื้อหมูค่ะใส่ลงไป ผัดเนื้อหมูสักครู่หนึ่งค่ะ ผัดให้เนื้อหมูตึงตัวก่อน ได้แล้วนะคะ เราก็เอาเต้าหู้ค่ะ เอาเต้าหู้ลงผัดด้วย ผัดเต้าหู้สักครู่หนึ่งค่ะ ประมาณ ห้าหก นาที ต้องใช้ตะหลิวสองอันช่วยแล้วค่ะ ตะหลิวอันน้อยคนไม่ไหว อันนี้ได้แล้วนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็เอาน้ำล้างครกค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็เพิ่มน้ำเปล่าลงไปอีกค่ะ หนึ่งลิตร ได้แล้วเราก็ปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือป่น แล้วก็เป็นผงปรุงรสหรือผงชูรสแล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็เพิ่มซีอิ๊วดำอีกครึ่งช้อนโต๊ะ เป็นใช้ซีอิ๊วดำทั้งหมดหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นซีอิ๊วดำนะคะ แต่ถ้าหากว่าเป็นซีอิ๊วดำหวานต้องเพิ่มมากกว่านี้ค่ะ เพราะว่าสีจะไม่ค่อยเข้ม คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ชิม ตอนนี้อาจจะไม่ได้รสที่แน่ชัด แต่ก็ได้ประมาณว่าไม่จืดไม่หวานไม่เค็มเกินไปก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนใกล้จะเสร็จแล้วเราชิมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาไข่ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็จะต้มไปประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีจนน้ำงวด ในระหว่างที่เราต้มเราต้องคอยหมั่นคนค่ะ เป็นระยะระยะนะคะ ตลอดเวลาที่ต้มเราไม่ต้องปิดฝา เราเปิดฝาไว้ให้น้ำระเหยออกไปค่ะ ตอนแรกก็จะดูล้นกระทะหน่อยนะคะ เดี๋ยวหมูเดี๋ยวเต้าหู้นุ่มก็จะยุบลง ให้เราคอยคนเป็นระยะระยะในช่วงแรก ให้ไข่ให้เต้าหู้จมน้ำค่ะ ตอนนี้ก็ต้มมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ น้ำงวดลงไปเหลือครึ่งหนึ่ง เราก็คอยคนให้เต้าหู้กับหมูให้โดนน้ำทั่วๆค่ะ จะได้สุกเปื่อยได้ทั่วถึง อันนี้เราเอาอบเชยโป๊ยกั๊กออกก่อนนะคะ จะได้ไม่แทงไข่ให้เป็นแผล เราจะคอยคนบ่อยในช่วงแรกๆที่หมูยังไม่นุ่ม แต่พอน้ำงวดใกล้จะได้ที่แล้วอย่าคนมากค่ะ เพราะว่าหมูนุ่มเปื่อยแล้วจะทำให้แตกเละได้ เราจะต้มต่อไปอีกนะคะ ให้น้ำงวดมากกว่านี้ อันนี้จะมีน้ำมันลอยหน้าค่ะ ถ้าเราไม่ชอบเราตักออกค่ะ อันนี้ก็ต้มมาครบ ห้าสิบ นาทีแล้วนะคะ น้ำงวดลงไปเหลือประมาณหนึ่งส่วน เราจะให้มีน้ำเหลือไว้คลุกคลิกเอาไว้ราดกับข้าว อันนี้หมูนุ่ม เต้าหู้นุ่มเสร็จแล้วนะคะ เราคนพอประมาณค่ะ หมูจะได้ไม่เละ ถ้าเราอยากให้ข้างบนฉ่ำน้ำ เราก็ตักน้ำราดเอาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พะโล้แห้ง หอมเครื่องเทศมากๆเลยค่ะ เนื้อหมูนุ่ม เต้าหู้ก็นุ่มฉ่ำน้ำมาก รสเข้มข้นค่ะ จะมีรสเค็มหวาน ทานกับข้าวร้อนๆ ทานกับผักชี แตงกวา พริกน้ำปลา อร่อยมากๆขอบอกค่ะ ลองทำทานนะคะ ค่ะ วันนี้คุณนายเข้าครัวเสิร์ฟพะโล้แห้งแค่นี้นะคะ คลิปหน้าจะทำอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ